สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า
F X N N the fishbowl
เออทุกคนเคยเอิมดูคลิปไอ้นี่มาก่อนนะผมเดี๋ยวผมขึ้นช่องให้ดูเอง จากช่องคุณนะเขาชื่อว่า เค ซี เก้าเก้า หรือว่าผู้สร้างจริงๆนั่นแหละ
ผู้สร้างจริงๆจะชื่อว่า Marshall Gaming
แล้วก็แล้วก็เขาบอกเขาได้ลิขสิทธิ์มาจากไอ้นี่ด้วย
Danny World กับกับปัชเชีย
แล้วทุกคนเขาไม่ได้ลิขสิทธิ์แบบตรงๆมาเลยซึ่งวันนี้เรามาเล่นแต่ถ้าเกิดทุกคนเคยดูคลิปเอิ่มนี้มาก็เกิดทุกคนเคยดูมาก่อนนะทุกคนเข้าใจเองว่า story มันเป็นยังไงมั่ง แล้วผมขอไม่เล่าแล้วกันนะ เพราะไม่อยาก spoil ให้คนอื่นฟัง แล้วหมดแล้วมาบอกกันได้มา ก็คือมันเป็นตอนหนึ่งที่เออไอจีจีมันไปซ่อมเครื่องเออเออ ที่จีจีอ่ะมันไปซ่อมเครื่องอ่ะพอมันลงลิฟต์จะอยู่ลิฟต์ก็เสียมั้ง โอเคเดี๋ยวเราพักเสีย ที่ฉันอยู่ที่ไหนกันวะเนี่ย อย่าละ นี่ฉันอยู่ที่ไหนกันวะเนี่ย อยากกูตีน เฮ้ยกล่องยา ทุกคนแล้วก็จำไว้ว่าทุกคนเกมนี้ไอ้เหี้ยฟิล์มแม่งวิ่งไม่ธรรมดานะครับทุกคน
เดี๋ยวก่อน
ได้โชคดีกูได้ ฟังเครื่องแล้วนะครับ เขาต้องซ่อมให้เร็วด้วยประเด็น ต้องซ่อมให้เร็วนะครับ โอเค ง่ายกว่าแดนนี่เวอร์อีกเฮียแล้วจากนั้นก็แค่กูหันหลังแป๊บเดียวมันก็ อืม บรรยากาศเกมแม่งก็แม่งก็ไม่ค่อยน่าเล่นแล้วใช่ไหม ซ่อมเสร็จแล้ว
What's that? Someone's here? It's been a long time since I've seen someone.
ไม่น่ากลัวเลย
Oh, you must be a part of those lunatics that did this to me. I'll make this quick.
แปลว่าอะไรวะ อาจารย์ทุกคนผมมีน้องตัวเองที่สามารถแปลได้นะแต่ผมแต่เพียงแค่ว่าผมขี้เกียจ แฟดแบง
แบบ
ไม่ปกติ
นี่จะต้องใส่ฟินได้ดิ ทุกคนใส่ที่มันเกิดขึ้นกับใส่ที่ฟินถ้าเกิดพวกเห็นฟินมันแปลกๆนะมันเกิดจากการทดลอง
อาจารย์นะทุกคนเพราะว่าผมไม่ค่อยรับเปอร์เซ็นต์ นี่ไงรีบว้าย ว้ายว้าย แฟดแบง เฮียฟิน อุ้ยเจ็บไอสัตว์เจ็บไอเฮีย เฮียฟินเฮียฟินไอสัตว์เฮียฟิน
โอเคมันไปเลยมันไปแล้วเฮ็ด ลืมตา
มันยังเห็นกูอยู่ไอสัตว์มันยังเห็นกูดู บะฮูบะฮูบะฮู เฮ้ยพอแล้วฟินฟินฟินมึงพอ
นี่ปาแฝงแปลงมาเลย เดี๋ยวก่อน
ไฟไฟไฟมาจากมันเลยเหรอใจเย็น ไม่เห็นแล้วละ
ไอสัตว์
แต่ถ้ากูตกใจเลยสัตว์แม่งกูกิ มา เฮ้ยไม่เห็นไอ้เหี้ยกลัวกลัวฟินไม่จะเล่นด้านหลังกูดิสัตว์
ไม่เป็นไรหรอกเพราะเรามีกล่องยาอยู่ อืม
นี่ว่าเราอยู่กันที่ไหนวะเนี่ยใช่เอ้ย บ๊อบบี้
ชิโบ ปุ๊บไอ้นี่ใครอยู่ตรงนั้นมา รู้แค่สามคนที่ถูกจำมานี่หว่า คนที่ต่อไปก็คือไอ้ฟินหรือเปล่าวะ
เอออาจเป็นไปได้ ไอ้ไอ้ ตกใจเฮีย
ไปแล้วไปแล้ว กด F สุ่มดิ
หัวใจ แย่เลยอ๋ออันนี้อีนาลีน แล้วชีทีเราก็จะแบบดีด ทำเข้าใจนะ
ถ้าทุกคนก็จะเคย เกมทำเหมือนชิบหายทำเหมือนกับในคลิปเขาเลยอะ
ขอแล้วแต่ เออตกใจหมดอีเหี้ย ผมเป็นคนที่จะได้เกมแนวนี้มากที่สุดแล้วทุกคน ที่ไม่ชอบแนวแบบ ไม่รู้มันจะเริ่มใหม่ไหมเหี้ยแม่งแล้วก็กูเล่น ถ้ากูกูตายแล้วกูเริ่มใหม่หมดเลยเหี้ยกูกูโมโหมากเลยเหี้ยเกมกูจะโมโหฟินก็กูจะคอยดูเอาได้ฟินไอ้สัส
มันจะได้เป็นโหลปลาไร้หัว เอ้ยโหลปลาไร้ขา
เสร็จแล้ว ว้ายว้าย
ไปแปลงไปเลยสัตว์เราคุยอะไร
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้สัสอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไฟแป้งไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยฟินไอ้เหี้ยฟิน เมื่อไปสักกูดูไปในท่าหน้าไหมไอ้สัตว์ไฟแป้ง พอแล้วไอ้ฟินไอ้ฟินกูขอร้องฟินฟินกูขอร้อง ฟินกูขอโทษกูไม่น่ากูไม่น่ากูไม่น่าพูดว่าโหไม่น่าไม่น่าเลยเฮียมึงไม่น่าพูดคำนั้นเลยสัตว์
โลปลาไร้ขาไอ้เหี้ย ฟินมันเลิกไปนะมันไปแล้วมันไม่สนใจ ชั้น X แม่งจะมีอะไรบ้างวะลองสุ่มดิ
โอ้ยอีนาลินอีกแล้ว
มีกล่องยาบ้างไหมเนี่ย
ลองดูนะ
Who are you? Oh,
<laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ยกูกลัวจริงไอ้เนี่ยกูกลัวจริงละเริ่มกลัวละ ไม่อยากใช้นี่ซ้ำเลยเหี้ยแม่งภาพก็มืดเกินไอ้สัตว์ ทำไมกูโซกูไม่ได้ปรับ detail วะกูคิดไปเองเปล่านะ
เออเออ สัตว์แม่งเร็วเร็วดิ
มึงคิดสภาพวะมึงคิดสภาพให้กับฟิล์มมันมาตรงเนี้ยแล้วกูกำลังซ่อมเครื่องแล้วฟิล์มมันวิ่งมาฟันกูตรงๆไอ้สัตว์กูยก เอ้ยซ่อมเสร็จสิ้น ฟรีร่างนี่พูดดีนะ ไปไป กูเจอเครื่องกูเจอเครื่องกูเจอเครื่องไอ้สัตว์กูเจอเครื่อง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  ไอ้เชี่ยฟินไอ้เชี่ยโรคจิต ไอ้เชี่ยหมาไอ้เชี่ยหยุดหมาไอ้สัตว์ ใครก็ได้ช่วยผม ใครก็ได้ ช่วยจีจี้ด้วย แล้วอีเอิบอีหยุดยาจากอีนี่หน่อย มึงบ้าปะเนี่ยพี่กูถามจริงเถอะ
เมื่อมึงจะไปทักทีว่าไอ้ตู้หัวปลาที่ไม่มีขา
นี่คืออะไรอะ
แฟดแบง เธอหลอดเราหลอด
เราไม่หรอก ไอ้ไอ้ไอ้
เฮ้ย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  มาเถอะกูควายใครเลยแม่ง
ควายอีควาย เป็นไงล่ะเฮียโดนแฟนแบนกูเล่นไป
สุ่มดิ
อืออีนารูสด
พ่อมึงเถอะไอ้เหี้ยมันไม่เอา ไปยังไปยัง ไปแล้วมั้ง
เฮ้ยเฮีย
Where are you?
กูไม่บอก
มันพูดแล้วมันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้เราอ่ะหรือว่ามันติดมันสะท้อนมา
เสียงมันสะท้อนมาอยู่แล้วเฮียไอ้เฮียนี่โรคจิตอยู่แล้วสัตว์ฟินที่กูรู้จักมันจะน่ารักกว่านี้ไม่ใช่หรอวะ ยิ้มฟันอย่างเยอะยิ้มฟันอะยิ้มยิ้มแบบ
Wait. What are you doing?
เข้าไป
Stop it.
บอกอยู่เดี๋ยวนี้อ่ะมันบอกว่าอยู่ให้เราทำเดี๋ยวนี้อ่ะมึงไม่อยู่ครับไอ้เหี้ยหน้ามึงน่าสนตีนเกิน
มึงมาทางไหนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยฟิล์มมึงมาทางไหน
มึงมาทางไหนมึงกลับไปทางนั้นโอเคมันอยู่เลยเฮียมันอยู่ในตามแล้วอะดรีนาลีน
โอเคเริ่มตอนนี้กูเริ่มตอนนี้ผมมีผมเริ่มมีกำลังใจเพราะนี่มีแสงผมผมเริ่มมีกำลังใจแล้ว
Where are you?
กูไม่บอกไอสัตว์เออว่าแต่มึงอยู่ไหนเนี่ยแดนนี่ปกติมึงต้องขายของอยู่ทิวเวลาไม่ใช่วะช่วงชั้นที่สอง
แม่งเครื่องปั่นไฟกูอยู่ไหนวะเฮ้ย
อยู่ตรงไหนเนี่ยเครื่องสุดท้ายว่าแต่
นี่คือสุดท้ายนะ
ไม่ว่าแต่ไอ้ไอ้ลิฟต์ลิฟต์เราใช้ได้ใช้ได้อยู่เปล่าวะเฮ้ยมันมีอีกลิฟต์หนึ่งใช่ไหม
มันจะนำทางเราไปไม่ใช่ฉันจำได้
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมพี่สี่คูณร้อยเลยเตรียมพร้อม
มันจะไล่ตามเหรอมันจะรู้เหรอ
มึงจำเพลงนั้นได้ไหมขอขอขอไอ้นั่นน่ะ
อ๋อเดอะเทลเคยดูอยู่
ทุกคนรู้ไหมเมื่อเราซ่อมเครื่องเสร็จจะเกิดอะไรขึ้นไหม
ไม่รู้
เตรียมพร้อมกู
No! I was the one supposed to be escaping, not you!
ใช้ลิฟต์ไม่ได้แล้วใช้ลิฟต์ไม่ได้เตรียมพร้อมลิฟต์อยู่ตรงไหนวะลิฟต์อยู่ไหนวะทุกคนลิฟต์อยู่ไหน
เออเดี๋ยวพูดแล้วก็เจอเอง
บอกที่ผมหน่อยลิฟต์อยู่ไหนลิฟต์อยู่ไหนวะปวดเลยนะ
อ๋อเจอใช่ไหม
ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่นี่ไงลิฟต์เฮ้ย
Oh,
แก หนีไปได้
They escaped,
นะก็เกหนีไป ได้
and I didn't.
และตอนนี้
Just great.
ก็เป็นเย่
Although, it was interesting how they were the only one to actually escape from me.
แม่งทำได้ขนาด ไหนหาแล้วที่จ่าย แล้วก็โยนขวานที่จำได้มันจะโยนขวาน
Almost as if they were a tomb.
ใช่เวลาเพื่อมันปวดนอน
My eyesight has gotten worse with a chunk of my head gone. I don't recognize them. I thought they were more stupid soldiers who did this to me. <sighs> You're not who I thought you were, are you? Hello, newcomer. Until we meet again.
เฮ้ยผมพาสักทีฮะ
หมุนเหรอ
พี่อย่าแกล้งกูนะพี่ อย่าเป็นพับให้กูทำนะเฮีย มันก็แค่เครื่องเล่นเพลงเหรอ เข้าอะไรอะ
Super duper control คุณผ่านแล้ว โอ้ my god no
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเอาจริงมันต้องอยู่ในนี้ไม่หรอวะ แค่นี้จริงดิ
เออ
เอาดิ
เออ
นี่คืออะไร เอ้า ผมเปิดกล้องได้แล้วนี่หว่า
แต่กูไม่มีกล้อง
ผมผมลืมไปว่าผมตอนนี้ผมอายุตอนนี้ไอดีของผมอายุสิบสามแล้วทำให้ ผมไม่ได้ละ จะไปเน้น เฮ้ย เราขอจะเพียงแค่เกมครับ บ๊ายบาย